ปลาแซลมอน หั่นชิ้น เอามาไว้เป็นสเต็กค่ะลูกค้า ไปซื้อมามื้อวาน แล้วก็ให้ร้านเขาเจ้าตัดให้เลยค่ะ เฮาก็บอกขนาดไซส์ว่าต้องการเท่าใด เขาก็สิตัดให้ตามที่เฮาสั่ง แต่ว่าเป๊ะเลยบ่ทุกชิ้นบ่ บ่เป๊ะหรอกค่ะ ก็มาแบบว่าห่างกันบ่กี่กรัมค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ตัดเอง เฮาตัดเองบ่ได้ <laughs> คันอันใดชิ้นใหญ่ไป มื้อหลังเฮาก็ไปบอกเขาใหม่ มื้อนี้ก็เลยพอเฮาได้มาแบบนี้บ่ค่ะ เฮาก็จะมาแพ็คใส่ถุงเพื่อเก็บเข้าช่องฟรีซ เวลาใช้ก็ออกมาละลาย แล้วก็ย่างให้ลูกค้า ซื้อแบบนี้จะถูกกว่าที่เขาเฮ็ดเป็นแพ็คเป็นแพ็คไว้ค่ะ เพราะว่าแบบนั้นน่ะตกเฉลี่ยแล้วก็ อันนั้นโลประมาณ 400-500 แต่ว่าคันเฮาซื้อมาแบบเนี้ย มันตกละประมาณโลละ 200 กว่าบาทถึง 300 แต่ว่ามันก็บวกส่วนหัวกับส่วนหางที่เฮาใช้บ่ได้นำเด้ค่ะ ที่เคยเฮ็ดน้ำพริกปลาแซลมอนน่ะ ว่าเอาส่วนหางมาเฮ็ดแหมค่ะ เขาเจ้าถามว่าเป็นหยังส่วนหางคือย่างบ่ได้ มันบ่แม่นย่างบ่ได้ค่ะ มันย่างได้อยู่ แต่ว่าขนาดมันก็ต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา จะให้เบิ่งเปรียบเทียบให้เบิ่งชัดๆ อันนี้คือชิ้นที่เฮาสั่งเขาตัดนะคะ ก็จะประมาณนี้ ถือว่าชิ้นใหญ่นะ นี่ แล้วก็ที่เคยบอกพี่น้องว่าเอาไปเฮ็ดน้ำพริกแม่นบ่ เป็นส่วนของหาง มีคนถามว่าส่วนของหางย่างบ่ได้บ่ นี่ค่ะ เบิ่งเทียบกัน ย่างได้ค่ะ แต่ว่าต้องย่างกินเอง ย่างให้ลูกค้าบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆ แหมค่ะ บ่เหมาะที่จะให้ลูกค้าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ก็เลยเอาไปเฮ็ดน้ำพริกปลาแซลมอน น้ำพริกก็แซ่บพี่น้อง หรือเฮาย่างกินเองอะได้พี่น้อง มันเป็นจั่งซี้แหละ เพราะว่าเฮาได้มา เฮาสั่งทั้งโตแหมค่ะ สั่งทั้งโตมันจะอีกราคาหนึ่ง มันจะถูกกว่า แต่ว่ามันก็สิได้ส่วนของหัวมานำ ส่วนของหัวมานำ มันอาจจะไปกินน้ำหนักของส่วนหัวนี่ แต่กะคันเทียบเฉลี่ยแล้วกะถูก อันนี้กะเป็นแนะนำสำหรับคนที่อยากเอาไปเฮ็ดสเต็กขาย แต่ว่าคันพี่น้องจะซื้อกินอะ ซื้อเป็นแพ็คที่เขาเฮ็ดแพ็คไว้ก็ได้ค่ะ ที่แบบว่า 5 ชิ้นโลจั่งซั้นแหมค่ะ 400 กว่าหรือ 500 กว่าหรือ 600 กว่านี่แหละค่ะ แต่ว่าเขาเจ้าตัดให้เรียบร้อยแล้ว แบบนี้อาจจะแบบว่าเหมาะสำหรับเฮาซื้อเป็นโตเนาะ โตหนึ่งก็สิประมาณ 5 โล 6 โลค่ะ แต่เทียบแล้วถูกกว่าเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวมาแพ็คกันค่ะ แพ็ค โอ๊ย น้ำไหลแป๊บนึง แพ็คกะธรรมดาค่ะ จั่งซี้นะคะ ใส่เป็นถุง แยกเป็นถุง เป็นถุง เป็นชิ้นไว้ เวลาหยิบใส่ก็หยิบง่าย จั่งซี้นะคะ แค่นี้เองค่ะ บ่ได้ซีล บ่ได้หยัง แล้วก็เอาใส่กล่อง เรียงใส่กล่องไว้ ใส่กล่องไว้เต็มนี่แหละค่ะ แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้ ถึงเวลาก็ลูกค้าสั่งก็มันจะหยิบออกมาง่ายทีละชิ้นจั่งซี้นะคะ เอาไปละลายในไอ้เครื่องไมโครเวฟ มันจะมีปุ่มละลายน้ำแข็งอยู่ แล้วก็เอาไปย่างได้เลยค่ะ ขออนุญาตแคปแป๊บ หลายคนสงสัยว่าบ่ล้างเลยเหรอ ยังบ่ต้องล้างค่ะ พอเฮาเอาไปละลายน้ำแข็งออกแล้วนะ เนี่ย เอาไปละลายน้ำแข็งออก เฮาค่อยล้าง แล้วก็เอาไปหมักพริกไทยดำ หมักใบโรสแมรี่ก็ว่ากันไป โรยเกลือ เฮาค่อยเอาไปย่าง คือล้างขั้นตอนนั้นค่ะ ที่มันละลายแล้ว ไปค่ะ ปันใจขออนุญาตไปแพ็คก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเสร็จกันเนาะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยกะสิประมาณนี้ กล่องใหญ่ๆ เลย เฮาก็จะปิดกล่อง แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่ตู้แช่แข็งกันค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมจนจบ เอาไว้มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้กะสวัสดีค่ะ ไหว้ยอพี่น้องสุผู้สุคนงามๆ จ้า